คุณเคยเจอคนที่คิดว่าตายไปแล้ว กลับมายืนตรงหน้าไหม วันนี้ฉันพาลูกเที่ยว แต่สิ่งที่เจอกลับทำให้หัวใจแทบหยุดเต้น รถหรูคันหนึ่งแล่นสวนมา และชายตรงนั้น สามีฉันที่ตายไปสี่ปี เขายิ้มแต่สายตาเย็นชาจนฉันสั่น ความจริงที่ฉันกำลังจะพบมันเหนือความเข้าใจ คุณกล้าดูจนจบไหม สิ่งที่อยู่ตรงหน้าคืออะไร พาลูกเที่ยววันหยุดที่เงียบสงบ อากาศร้อนปะปนกลิ่นดินและต้นไม้ เสียงนกร้องแทรกเข้ามาเบาๆ ขณะที่เราขับรถผ่านถนนเล็กๆของชนบท ลูกหัวเราะเล่นกับของเล่นบนเบาะหลัง ฉันมองวิวข้างทางรู้สึกถึงความสงบ จู่ๆรถหรูคันหนึ่งแล่นสวนมา สีดำมันวาวสะท้อนแสงแดดจัด สายตาฉันคุ้นหน้าในทันที ชายคนนั้น สามีฉันเอง ที่ตายไปแล้วสี่ปี เขานั่งในรถด้วยรอยยิ้มสงบนิ่ง ชุดสูทสีเข้มกระเป๋าหนังวางอยู่บนตัก ดวงตาเขาจับจ้องมาที่ฉัน เหมือนทุกอย่างยังเหมือนเดิม หัวใจฉันเต้นแรง มือกำพวงมาลัยแน่นขึ้น กลิ่นน้ำหอมที่คุ้นเคยลอยมาทางหน้าต่าง แต่เสียงเครื่องยนต์กลับเงียบผิดปกติ รถของเขาเคลื่อนเข้ามาใกล้ ลูกชี้มือไปทางเขา ฉันไม่แน่ใจว่าควรหยุดหรือขับต่อ ทุกวินาทีช่างยาวนานและหนักอึ้ง สายตาของเขาเต็มไปด้วยความเงียบสงัด เหมือนเขาอยู่ระหว่างโลกสองใบ ฉันรู้สึกถึงความเย็นเยียบแทรกเข้ากลางใจ ทุกอย่างรอบตัวชะงักงัน รถของเขาหยุดข้างถนน มือฉันสั่นริมฝีปากแห้งผาก ลูกหัวเราะไม่รู้เรื่อง แต่ฉันมองเขา และฉันเริ่มสงสัยว่าความจริงคืออะไร ฉันพยายามหายใจลึกๆ แต่หัวใจยังเต้นแรงเหมือนจะทะลุอก ลูกจับมือฉันแน่น สายตาของเขายังคงจับจ้องมาที่เรา เหมือนกำลังมองลึกลงไปในความทรงจำ เสียงใบไม้สั่นไหวเมื่อรถของเขากระดกเบาๆ แสงแดดสะท้อนบนกระจกมองข้าง และฉันเห็นใบหน้าที่คุ้นเคยทุกเส้นสาย แต่กลับมีอะไรบางอย่างผิดปกติ บางอย่างที่ทำให้ฉันรู้สึกไม่สบายใจอย่างลึกซึ้ง ฉันเริ่มขับรถช้าๆ หัวใจเต้นรัวร่างกายสั่น แต่เขาก็ขยับรถตามเราอย่างช้าๆ เหมือนจะไม่รีบร้อน แต่การปรากฏตัวของเขาทำให้ทุกสิ่งรอบตัวเงียบสนิท แม้แต่เสียงนกร้องก็หายไป ฉันเหลือบมองลูก รอยยิ้มของเขายังสดใส แต่สายตาฉันกลับเต็มไปด้วยความกลัว ฉันพยายามถามตัวเอง นี่คือความจริงหรือเพียงภาพลวงตา รถของเขาเลี้ยวเข้ามาใกล้จนเกือบชน แสงแดดสะท้อนบนหน้าต่างรถทำให้ฉันแทบไม่เห็นหน้าชัดๆ แต่กลิ่นน้ำหอมที่คุ้นเคยลอยมาอีกครั้ง ทำให้ฉันมั่นใจว่าคนตรงหน้านั้นเหมือนสามีของฉันจริงๆ ฉันตัดสินใจจอดรถข้างทาง มือสั่นราวกับจะปล่อยพวงมาลัย ลูกมองฉันด้วยความสงสัย และฉันมองกลับไปที่เขา รอยยิ้มของเขายังคงสงบ แต่ดวงตากลับเย็นเยียบเหมือนไม่ใช่มนุษย์ ฉันรู้สึกถึงความผิดปกติรอบตัว เสียงลมพัดผ่านต้นไม้เหมือนกระซิบเรียก กลิ่นดินและไม้หอมผสมกันอย่างแปลกประหลาด ฉันอยากลงจากรถ แต่เท้ากลับแข็งทื่อ ร่างกายเหมือนถูกตรึงด้วยพลังบางอย่าง เขาเปิดประตูรถ แต่ไม่ก้าวออกมา สายตายังคงมองตรงมาที่ฉัน ฉันรู้สึกถึงความเครียดและความหวาดกลัวปนกัน ทุกอย่างรอบตัวเริ่มหมุนวน ฉันเริ่มสงสัยว่าฉันกำลังอยู่ในความจริงหรือฝัน ลูกหัวเราะเบาๆ แต่ฉันไม่ได้หัวเราะตาม ฉันมองเขาอีกครั้ง และฉันเห็นบางสิ่งที่ทำให้หัวใจหยุดเต้นชั่วขณะ ในกระจกมองข้าง เงาของเขาไม่สะท้อนเหมือนรถคันอื่น ความเงียบยาวนานเข้ามาปกคลุม ร่างกายฉันแข็งทื่อ และฉันรู้ทันที ว่าความจริงอาจไม่ใช่สิ่งที่ฉันคิด และสิ่งที่อยู่ตรงหน้าฉันอาจไม่ใช่สามีของฉันอีกต่อไป ฉันพยายามขยับมือแต่ความกลัวทำให้แข็งทื่อ ลูกมองฉันด้วยสายตาเต็มไปด้วยความอยากรู้อยากเห็น ฉันต้องทำอะไรสักอย่าง แต่ร่างกายเหมือนถูกตรึงด้วยพลัง Invisible หัวใจเต้นรัวจนแทบจะระเบิด เขายังคงยืนอยู่ในรถ รอยยิ้มสงบแต่ดวงตาเย็นเยียบ เหมือนมองทะลุเข้ามาในจิตใจฉัน ทุกความทรงจำทุกความสุขทุกความเจ็บปวด เหมือนถูกเปิดเผยทั้งหมดในสายตาคู่นั้น ลมพัดแรงขึ้นใบไม้สั่นไหวเป็นจังหวะ เสียงนกร้องหายไป แทนที่ด้วยเสียงเครื่องยนต์รถของเขาที่เบาลงจนแทบไม่ได้ยิน ความเงียบนี้ทำให้ฉันรู้สึกถึงความผิดปกติอย่างลึกซึ้ง เหมือนโลกทั้งใบหยุดหมุน ฉันกลืนน้ำลายพยายามพูดแต่เสียงไม่ออก ลูกหัวเราะเบาๆพูดว่าคุณพ่อ คำพูดของเขาทำให้ฉันสะดุ้ง เหมือนคำถามนั้นดึงความจริงออกมาจากความมืดมิด และฉันรู้ว่าสิ่งที่ฉันเห็นไม่ใช่สามีของฉันจริงๆ ฉันมองใกล้ขึ้น เงาบนรถของเขาเริ่มบิดเบี้ยว สีหน้าที่คุ้นเคยกลับเปลี่ยนเป็นรอยยิ้มเย็นชา ดวงตาส่องประกายผิดธรรมชาติ เหมือนสิ่งมีชีวิตอื่นกำลังแฝงอยู่ในร่างนั้น ลูกหัวเราะอีกครั้ง ฉันโอบกอดเขาแน่น และตัดสินใจขยับรถหนี แต่รถของเขาเคลื่อนตามเราทุกฝีก้าว เหมือนติดตามเราอย่างไม่ลดละ ความกลัวแผ่ซ่านเต็มร่าง ฉันเริ่มรู้สึกถึงแรงดึงบางอย่าง เหมือนมีพลังมืดดึงร่างกายให้หยุด ฉันตัดสินใจหลบเข้าไปในตรอกเล็ก แต่รถของเขาก็เลี้ยวตาม เสียงเครื่องยนต์เบาเหมือนลมพัดผ่าน แต่ดวงตายังคงจ้องมาที่ฉัน และฉันรู้ทันที ความจริงที่ฉันกลัวที่สุดกำลังปรากฏ เขาไม่ได้เป็นสามีของฉัน ร่างนั้นเป็นเพียงเปลือก วิญญาณบางอย่างแฝงตัวอยู่ ดึงดูดฉันให้เข้าใกล้ เพื่อเปิดเผยความลับ ความลับที่ฉันไม่เคยรู้และไม่อยากรู้ ฉันรู้สึกถึงความเย็นเข้ามาทั่วร่าง ลูกจับมือฉันแน่นขึ้น หัวใจฉันเต้นรัวเกินควบคุม และในวินาทีนั้น ทุกอย่างรอบตัวหยุดนิ่ง ความเงียบเย็นเข้ามาแทนที่ และสายตาของสิ่งมีชีวิตตรงหน้าฉัน จ้องมาที่ฉัน เต็มไปด้วยความลึกลับและความน่าสะพรึงกลัว ฉันยืนตัวแข็งทื่อ ลูกแนบตัวเข้ากับฉันแน่น สายตาที่จ้องมาที่ฉันยังไม่ละสาย เหมือนรู้ทุกความคิดและความทรงจำของฉัน ร่างของเขาเริ่มขยับ ประตูรถเปิดช้าๆ เสียงประตูเหมือนสะท้อนในอากาศว่างเปล่า ลมพัดแรงใบไม้กระทบกันดังแปลกประหลาด ความเย็นแทรกเข้ามาในกระดูกสันหลัง ฉันพยายามถอยหลังแต่เท้าเหมือนติดกับพื้น ทุกสิ่งรอบตัวเริ่มเบลอ ภาพถนนกลิ่นดินกลิ่นน้ำหอม ทุกอย่างรวมเป็นความสับสน ฉันพยายามดึงลูกออกจากรถ แต่มือฉันสั่นจนแทบทำอะไรไม่ได้ เขาก้าวออกจากรถ ร่างสูงสง่างาม แต่สีหน้าผิดธรรมชาติ ดวงตาส่องประกายเย็นเยียบ ฉันรู้ทันทีว่าที่ฉันเห็น ไม่ใช่สามีของฉันแต่เป็นสิ่งที่เหนือความเข้าใจ ลูกหัวเราะเบาๆอีกครั้ง แต่รอยยิ้มของเขาเย็นชา ฉันกอดลูกแน่นขึ้น และเสียงของหัวใจฉันดังก้องในหู เหมือนเตือนฉันถึงอันตราย เขาก้าวเข้ามาใกล้ ทุกฝีก้าวเหมือนมีแรงดึงดูด ฉันรู้สึกถึงความมืดครอบงำ โลกรอบตัวเริ่มหมุนวน เสียงนกร้องหายไป เสียงลมพัดแรงทำให้ทุกสิ่งดูผิดธรรมชาติ และทันใดนั้น ฉันเห็นเงาในกระจกด้านหลัง เงาที่เหมือนเขาแต่บิดเบี้ยว ดวงตาไม่ใช่มนุษย์ รอยยิ้มเย็นชาแผ่กระจาย เหมือนพลังบางอย่างกำลังพยายามดึงฉันเข้าไป ฉันตัดสินใจวิ่ง จับลูกแน่นพยายามพุ่งไปข้างหน้า แต่ร่างของเขาโผล่มากลางทาง ไม่ว่าเราจะวิ่งยังไง เขาก็ปรากฏขึ้นตรงหน้า และเสียงหัวเราะเย็นชาของเขาก้องกังวานในอากาศ ฉันร้องเรียกลูก แต่ทุกสิ่งรอบตัวกลับเงียบสนิท ไม่แม้แต่เสียงรถเราหรือเท้าเราจะดัง เหมือนอยู่ในความฝันหรือโลกคู่ขนาน สายตาของเขายังคงจับจ้อง และฉันรู้ทันที ความจริงที่น่ากลัวที่สุดคือ สิ่งที่ฉันคิดว่าตายไปแล้ว ไม่เคยจากไปจริงๆ มันกลับมาในรูปแบบที่ฉันไม่อาจต้านทาน ลมพัดแรงขึ้นอีกครั้ง ใบไม้ร่วงรอบตัวเหมือนฝน ความมืดล้อมรอบฉัน ลูกแนบตัวเข้ากับฉันแน่น ฉันต้องหาทางหนี แต่ทุกเส้นทางเหมือนถูกปิดไว้ และสายตาที่เย็นชา ยังคงจ้องมาที่ฉันอย่างไม่ลดละ ฉันรู้ทันที สิ่งที่ฉันเผชิญไม่ใช่ความตาย ไม่ใช่ความทรงจำ แต่เป็นความลึกลับเหนือธรรมชาติ ความจริงที่ซ่อนอยู่กำลังรอให้ฉันค้นพบ และฉันยังไม่รู้เลยว่าจะออกจากความมืดนี้ได้อย่างไร ฉันหายใจไม่ออก ลูกแนบตัวเข้ากับฉันแน่น ทุกอย่างรอบตัวเงียบสนิท เหมือนโลกหยุดหมุน และเหลือเพียงสายตาที่เย็นชาจ้องมาที่ฉัน เขาก้าวเข้ามาใกล้เราทีละก้าว รองเท้าสัมผัสพื้นเบาเหมือนไม่มีน้ำหนัก แต่ความรู้สึกที่ฉันได้รับ กลับหนักหน่วงราวกับโลกทั้งใบกดทับ ความเย็นแทรกเข้ามาทั่วร่าง ทำให้ฉันสั่นจนควบคุมตัวเองไม่ได้ ฉันตัดสินใจวิ่ง พยายามพาลูกหนีไปข้างหน้า แต่ร่างของเขาโผล่มากลางทางทันที ทุกครั้งที่เราพยายามวิ่ง เขาก็ปรากฏขึ้นตรงหน้า เหมือนติดตามเราจากทุกมุมมอง สายตาของเขาเต็มไปด้วยความเงียบสงัด และพลังบางอย่างทำให้ฉันรู้สึกถึงความมืด ลูกหัวเราะเบาๆพูดว่าคุณพ่อ คำพูดนั้นทำให้ฉันสะดุ้ง เหมือนโลกหยุดหมุน และความจริงเริ่มเผยตัว ร่างที่ยืนตรงหน้า ไม่ใช่มนุษย์ที่ฉันเคยรัก ดวงตาเย็นชาเหมือนกระจกมืด รอยยิ้มไม่ใช่ความอบอุ่น แต่เป็นรอยยิ้มที่สั่นประสาท ดึงฉันเข้าไปใกล้ความลึกลับ ที่ฉันไม่สามารถต้านทานได้ ฉันรู้สึกถึงแรงดึงลึกลับ พยายามตะโกนเรียกลูก แต่เสียงไม่ออก เหมือนทุกสิ่งถูกกลืนหาย ฉันพยายามหลับตา แต่ภาพและสายตาของเขา ยังคงติดอยู่ในสมอง และทันใดนั้น ทุกสิ่งรอบตัวเริ่มหมุนวน รถคันของเขาหายไป แต่เงาของเขายังคงอยู่ ขยับเข้ามาใกล้เราทีละน้อย ลมหายใจร้อนพัดผ่านใบหน้า ฉันรู้ทันที ว่าไม่มีทางหนีจากสิ่งนี้ ลูกแนบตัวเข้ากับฉันแน่น ฉันโอบกอดเขาไว้ ความกลัวเข้าครอบงำ และสิ่งที่ฉันคิดว่าเป็นสามี ก็เผยร่างจริงออกมา ร่างสูงชะลูดดวงตาแหลมคม เหมือนสิ่งมีชีวิตจากอีกโลกหนึ่ง ฉันพยายามขยับตัว แต่ร่างกายเหมือนติดกับพื้น แรงดึงลึกลับทำให้ฉันเคลื่อนไหวไม่ได้ ความมืดค่อยๆล้อมรอบเรา ทุกเสียงรอบตัวเงียบสนิท และดวงตานั้น ยังคงจ้องมาที่ฉันอย่างไม่ลดละ ในวินาทีนั้น ฉันรู้ว่า ความจริงทั้งหมดที่ฉันเชื่อมาตลอด คือภาพลวงตา สามีที่ฉันรัก ไม่ได้จากไป แต่กลับมาในรูปแบบที่ฉันไม่สามารถเข้าใจ และฉันยังอยู่ตรงนั้น ไม่รู้ว่าจะหลุดพ้นจากเงามืดนี้ได้อย่างไร ฉันยืนตัวแข็งทื่อ ลูกแนบตัวเข้ากับฉันแน่น สายตาที่เย็นชาของสิ่งมีชีวิตตรงหน้า ยังคงจับจ้องไม่ละสาย เหมือนรู้ทุกความคิดและความทรงจำของฉัน ร่างของเขาเริ่มขยับเข้ามาใกล้ แต่ไม่มีเสียงเท้า เพียงแรงลมเย็นแผ่วพัดผ่าน ทำให้เส้นผมปลิวไหว และความเย็นแทรกเข้ากระดูกสันหลัง ราวกับพลังบางอย่างกำลังครอบงำร่างฉัน ฉันพยายามถอยหลัง แต่ขาของฉันแข็งทื่อ เหมือนติดอยู่กับพื้น ลูกมองฉันด้วยสายตากังวล แต่ฉันไม่สามารถทำอะไรได้ ทุกวินาทีเหมือนยาวนานเป็นนาที ร่างสูงสง่าเงียบขรึม แต่สายตาแผ่พลังเย็นเยียบ ฉันรู้ทันที สิ่งที่ฉันเคยรัก กลับกลายเป็นสิ่งที่ไม่สามารถเข้าใจได้ จู่ๆลมพัดแรงขึ้น ใบไม้และฝุ่นหมุนวนรอบตัว เสียงกระซิบเหมือนคนเรียกชื่อฉัน แต่กลับฟังไม่ออกว่าเป็นคำอะไร หัวใจฉันเต้นแรงจนเหมือนจะระเบิด ร่างกายสั่นสะท้านจนไม่สามารถขยับ ฉันพยายามดึงลูกหนี แต่แรงดึงลึกลับช่างแข็งแกร่ง เหมือนสิ่งนั้นกำลังดึงเราเข้าหามัน ดวงตาของเขา เหมือนกระจกมืดสะท้อนความกลัวของฉันกลับมา และรอยยิ้มของเขาเย็นเยียบจนสั่นประสาท ฉันพยายามตะโกนเรียกลูก แต่เสียงไม่ออก ทุกสิ่งรอบตัวเงียบสนิท ความมืดค่อยๆล้อมรอบเรา และร่างของเขา เริ่มเผยรูปร่างที่แท้จริง ร่างนั้นบิดเบี้ยว สูงขึ้นกว่าปกติ ผิวซีดเผือดเหมือนหิมะ ดวงตาเรืองแสงแดงเหมือนเปลวไฟ และรอยยิ้มเย็นชานั้น ไม่ใช่มนุษย์อีกต่อไป ลูกกอดฉันแน่น ฉันโอบกอดเขาไว้แน่นที่สุด ทุกอย่างรอบตัวหมุนวน เหมือนโลกทั้งใบกำลังละลาย เสียงหัวใจฉันดังก้อง ดวงตาเรืองแสงของสิ่งนั้นจับจ้องเราไม่ละ และทันใดนั้น ร่างนั้นเคลื่อนเข้ามาใกล้ แรงลมพัดกระหน่ำ ใบไม้หมุนวนรอบตัวเรา ดวงตาของมันส่องประกายเย็นชาสุดขั้ว เหมือนกำลังดึงเราเข้าสู่โลกอีกใบ ฉันรู้สึกถึงความเย็นแผ่ซ่านทั่วร่าง ลูกแนบตัวเข้ากับฉันแน่นที่สุด และในวินาทีนั้น ฉันรู้ว่า ความจริงทั้งหมดที่ฉันเคยเชื่อ เป็นเพียงภาพลวงตา และสิ่งที่อยู่ตรงหน้าฉัน ไม่ได้เป็นสามี แต่เป็นสิ่งลึกลับเหนือธรรมชาติ ที่กลับมาหาฉันเพื่อเปิดเผยความจริงสุดสยอง โลกรอบตัวเริ่มหมุนเร็วขึ้น ความมืดและแสงสลับกัน ฉันรู้สึกถึงแรงดึงสุดท้าย เหมือนกำลังถูกดึงเข้าสู่ความมืด ลูกกอดฉันแน่น และฉันก็พร้อมจะเผชิญ ความจริงที่น่าสะพรึงกลัวที่สุด ฉันรู้สึกถึงแรงดึงลึกลับเข้ามาใกล้เรามากขึ้น ลูกกอดฉันแน่นที่สุด หัวใจเต้นรัวจนเหมือนจะระเบิด ทุกสิ่งรอบตัวหมุนวน เหมือนโลกทั้งใบถูกดูดเข้าไปในความมืด ดวงตาของสิ่งนั้นเรืองแสงแดง รอยยิ้มเย็นชากลายเป็นรอยยิ้มประหลาด มันไม่ใช่มนุษย์ แต่มีร่างที่เหมือนสามีของฉัน เหมือนพลังบางอย่างสวมร่างเขาไว้ ฉันรู้ทันที สิ่งที่ฉันคิดว่าตายไปแล้ว กลับมาในรูปแบบที่ฉันไม่สามารถเข้าใจ มันก้าวเข้ามาใกล้ แรงลมพัดกระหน่ำ ฝุ่นใบไม้และกลิ่นดินผสมกันอย่างแปลกประหลาด ฉันพยายามขยับตัว แต่ขาทั้งสองเหมือนติดกับพื้น ทุกความพยายามเหมือนไร้ค่า ลูกร้องเบาๆ เสียงนั้นเหมือนสะท้อนในอากาศว่างเปล่า ฉันก้มตัวลงกอดเขาแน่น และมองตรงไปยังสิ่งที่อยู่ตรงหน้า ดวงตาเรืองแสงของมัน จับจ้องทุกการเคลื่อนไหวของฉัน ราวกับกำลังอ่านจิตใจ ทันใดนั้น ร่างของมันขยายใหญ่ขึ้น แขนขาเริ่มยืด และเสียงหัวเราะเย็นชาแทรกเข้ามาในสมอง ทำให้หัวใจฉันแทบหยุดเต้น ความมืดแผ่ซ่านรอบตัวเรา และความเย็น ลึกซึ้งจนแทรกเข้ากระดูกสันหลัง ฉันพยายามเรียกลูก แต่เสียงไม่ออก ร่างนั้นยื่นมือออกมา และสิ่งที่ฉันเห็น ทำให้ฉันแทบล้มทั้งยืน มือของมัน โปร่งแสงราวกับเป็นหมอก ปลายนิ้วเหมือนแหลมคม และมันกำลัง แตะเข้ามาใกล้เรา ฉันพยายามดิ้น แรงดึงลึกลับดึงร่างฉันเข้าหามัน ความมืดแผ่เข้ามาเต็มร่าง สายตาของลูกมองฉันด้วยความกลัว และในวินาทีนั้น ฉันรู้ว่า สิ่งมีชีวิตตรงหน้า ไม่ได้เป็นสามีของฉันอีกต่อไป มันเป็นเงาของความตาย พลังเหนือธรรมชาติที่สวมร่างเขา เพื่อล่อลวงและเปิดเผยความจริง ความจริงที่ฉันไม่อยากเผชิญ ฉันกอดลูกแน่นที่สุด ทุกลมหายใจเต็มไปด้วยความกลัว และแรงดึงสุดท้ายเริ่มดึงเราเข้าไป โลกหมุนวน ความมืดแผ่ซ่านรอบตัว และดวงตาเรืองแสงนั้น ยังคงจับจ้องเราอย่างไม่ลดละ ในวินาทีนั้น ฉันสัมผัสได้ถึงความจริงทั้งหมด สามีที่ฉันรัก ไม่ได้กลับมา แต่สิ่งที่อยู่ตรงหน้าฉัน กลับเป็นสิ่งที่ฉันไม่สามารถเอาชนะได้ และโลกก็พร้อมจะเปลี่ยนไปตลอดกาล แรงดึงนั้นค่อยๆอ่อนลง ดวงตาเรืองแสงของสิ่งมีชีวิตตรงหน้าเริ่มจาง ร่างของมันค่อยๆเลือนหายไปเหมือนหมอกในยามเช้า โลกกลับมาเงียบสงบอีกครั้ง แต่ความรู้สึกเย็นยะเยือกยังคงแผ่ซ่านในร่างฉัน ลูกก้มหน้าแนบตัวเข้ากับฉัน ฉันโอบกอดเขาแน่นที่สุด หัวใจยังเต้นแรงแต่โล่งขึ้นเล็กน้อย ความกลัวค่อยๆจางหาย เหลือเพียงความตระหนักถึงสิ่งลึกลับและความเปราะบางของชีวิต ฉันมองไปรอบตัว ถนนเล็กๆที่เคยหมุนวนเต็มไปด้วยความมืด ตอนนี้กลับสงบ แสงแดดอ่อนๆส่องผ่านใบไม้ กลิ่นดินและต้นไม้คละเคล้ากับลมเย็น ทุกอย่างกลับคืนสู่ความเป็นจริง ฉันสูดลมหายใจลึกๆ รู้สึกถึงความอบอุ่นจากลูก และรู้สึกขอบคุณ แม้ว่าจะผ่านเหตุการณ์เหนือธรรมชาติและน่าสะพรึง แต่เรายังอยู่ด้วยกัน ยังมีชีวิตและยังสามารถเริ่มต้นใหม่ได้ ฉันลูบหัวลูกเบาๆ แล้วเดินต่อไปบนถนนเล็กๆนั้น ไม่รีบร้อน แต่มั่นใจ ทุกก้าวของเราเต็มไปด้วยความระมัดระวัง และความหวังที่ว่า ไม่ว่าจะเผชิญอะไร เราจะอยู่ด้วยกันและเอาชนะความกลัวในใจได้ แสงแดดส่องลงบนรถ และเสียงนกร้องกลับมาอีกครั้ง โลกกลับมาเป็นปกติ แต่ความทรงจำของสิ่งที่เกิดขึ้น จะติดอยู่ในใจของฉันตลอดไป เป็นบทเรียนของความรัก ความสูญเสีย และความลึกลับที่บางครั้ง เราก็ต้องเผชิญด้วยความกล้าหาญ